สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับช่อง บี ที ซี ป๊ะป๋าพาลุยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการพูดถึงเหรียญ เอ ซี ที อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเหรียญของผมก็ได้ครบสัญญาแล้วนะครับ ซึ่งในกระเป๋าของ MetaMask Wallet ของผมนะครับ ค่าธุรกรรมของผมก็เหลือน้อยนะครับ เต็มที่แล้วผมจะเติมค่าธุรกรรมเข้าไปใน Wallet ของผมนะครับ หรือว่าค่าแก๊สนะฮะ เราก็เริ่มทำการ โอนเหรียญเข้ามาใน MetaMask Wallet กันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปโอนกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ สอง วินาทีนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า Wallet ของ MetaMask นะครับ ผมก็จะทำการโอนเหรียญเข้ามานะครับ กดที่ บริเวณนี้นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ กดคัดลอกนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่กระเป๋าของ Trust Wallet นะครับ ซึ่งผมจะโอนค่าแก๊สไปที่กระเป๋า MetaMask นะครับ ผมจะโอน บี เอ็น บี ไปนะครับ ผมก็กดเลยนะครับที่ Binance นะครับ บี เอ็น บี นะครับ กด send นะครับ จากนั้นเราก็วางเลขกระเป๋าของเราได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เลือกจำนวนที่ต้องการโอนไปนะครับ ผมจะโอนไปแค่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ โอเค ประมาณ สี่สิบเอ็ด บาท โอเคครับ จากนั้น จากนั้นเราก็กด confirm เลยนะครับ กด confirm อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็รอนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ MetaMask Wallet กันนะครับ ว่าเข้าแล้วหรือยัง โอเค เข้าแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำการ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการ unstake นะครับ คือยกเลิกการ stake นะครับ เพื่อ รับ reward นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าเว็บไซต์ของ asset dot finance นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการนะครับ ยกเลิกนะครับ เพราะว่าครบสัญญาแล้วนะครับ ครบสัญญาไปนานมากแล้วนะครับ ผมก็จะทำการยกเลิกนะครับ pool ของผมที่ผมได้เอาไปฟาร์มไว้นะครับผมก็ฟาร์มไว้นะครับ ระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ ก็ครบสัญญาไปแล้วนะครับ เริ่มต้นการฟาร์มผมใช้ทุนทั้งหมด สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ สัญญา สามสิบ วันนะฮะ ก็ ครบแล้วนะครับ ถ้าหากครบสัญญาผมก็จะได้จำนวนเหรียญอยู่ที่ หกร้อย นะครับ จุดห้าสองหกสอง เหรียญนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ไปดูกันนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ตอนนี้สัญญาของผมก็ครบไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการยกเลิกนะฮะ ตามนี้นะครับ ครบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกด unstake กันเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วย กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ผมกด unstake เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ โอนค่าธรรมเนียมเข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นก็กด confirm นะครับ รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ระบบก็ทำการ คืนเหรียญเข้าไปใน wallet ของเรานะฮะ ซึ่งเหรียญนี้นะครับผมก็จะทำการ stake ต่อไปเรื่อยๆนะครับ หากครบสัญญาอย่างนี้ผมก็จะ stake ต่อไปเรื่อยๆเหรียญนี้ผมก็มั่นใจนะครับที่จะถือเอาไว้นะครับที่เห็นอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พัน เอ็กซ์ live นะครับสำหรับเกี่ยวกับระบบเทรดนะครับแบบฟิวเจอร์นะฮะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่าถนัดนะครับการเทรดในระบบนี้ก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ ระบบจะเชื่อมต่ออัตโนมัตินะครับกับ wallet ของเรานะครับ หรือว่าจะใช้ทางอีเมลของเราเชื่อมต่อก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ ตรงนี้ผมจะทำการยกเลิกการฟาร์มของผมก่อนนะฮะโอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับที่ wallet ของเราว่าเหรียญได้เข้ามาที่ wallet เราแล้วหรือยังนะครับ กลับไปที่ wallet นะครับ โอเค ตอนนี้เหรียญของผมก็เข้ามาแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะถูกหักไปหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะฮะได้กลับมาแค่ สองพันเก้าร้อย เหรียญเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็จะ stake ต่อเลยนะฮะ หากครบสัญญาอีกผมก็จะนำมา stake ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเหรียญนี้ โอเคนะครับ เหรียญนี้ต้องฟาร์มนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากจะทำการ stake เหรียญแบบนี้ก็สามารถทำได้ตามคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมได้แปะคลิปวิดีโอไว้ด้านล่างให้เพื่อนๆลองลอง เลื่อนไปดูนะฮะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ผมก็จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปให้กับช่องของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ stake ต่อกันเลยนะฮะซึ่งผมจะตัดต่อวิดีโอเป็นช่วงๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ